สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่หอโหวดร้อยเอ็ดค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาวดีประถมบุตรค่ะ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ประจำหอโหวดร้อยเอ็ดค่ะ หอโหวดร้อยเอ็ดของเรานะคะ เป็นอาคารสูง หนึ่งร้อยเอ็ด เมตรสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่หอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ จะได้พบกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ ชั้น ยี่สิบเก้า จะเป็นจุดชมวิว indoor นะคะ ซึ่งจะสามารถมองเห็นวิวทั่วจังหวัดร้อยเอ็ด รวมไปถึงวัดบึงพลานชัย วัดเวรุวัน วัดบุรพาภิราม วัดกลางมิ่งเมืองนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถมาชมวิวจากในตัวอาคารได้เลยค่ะ ชั้น สามสิบสี่ เป็นสกายวอล์กเป็นพื้นกระจกที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพกันค่ะ นอกจากนั้นชั้น สามสิบสี่ ก็ยังมองเห็นวิวทั่วเมือง อย่างที่ได้เรียนทราบไปแล้วว่าจะเห็นวัดหลายๆวัดที่อยู่รอบเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะคะ มีส่วนของคาเฟ่รวมทั้งบึงพลานชัยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเราด้วยค่ะ ขึ้นถึงชั้น สามสิบห้า เป็นจุดที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดคือพระพุทธมิ่งเมืองมงคลที่ได้รับอัญเชิญมาจากวัดกลางมิ่งเมืองด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดที่แวะมาชมหอโหวดร้อยเอ็ดห้ามพลาดนะคะ นอกจากหอโหวดร้อยเอ็ดของเรานะคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดของเราแล้ว หอโหวดร้อยเอ็ดของเรายังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ วัฒนธรรม รวมทั้งความเชื่อมโยงกับชุมชนนะคะ เพราะว่าหอโหวดร้อยเอ็ดของเรานะคะ มีสินค้าโอท็อปที่จัดจำหน่าย รวมทั้งสินค้าลิขสิทธิ์ที่มีภูมิปัญญาจากชุมชนของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าลายสาเกต แรงบันดาลใจมาจากลายสาเกต และ การใช้รวงข้าว ซึ่งสินค้าข้าวหอมมะลิเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าประจำจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะ จากที่ท่านจะได้มาเยี่ยมชมหอโหวดเราแล้ว ท่านจะได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมของชุมชนของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ ค่ะ โดยปกติแล้วจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เคยเป็นเพียงแค่เมืองผ่านนะคะ หลังจากที่มีการสร้างหอโหวดร้อยเอ็ดขึ้นมา จังหวัดร้อยเอ็ดก็ต้องเป็นจุดแวะพักของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะในสถานการณ์โควิดนะคะ หลังจากที่เราสร้างหอโหวดร้อยเอ็ดขึ้นมาแล้ว หอโหวดร้อยเอ็ดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมจำนวนมาก เป็นจุดที่ทำให้ชุมชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรายได้จากการที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมจังหวัดร้อยเอ็ดขึ้นเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
มาร้อยเอ็ดห้ามพลาด ร้อยเรื่องภูมิธรรม วัดเหนือพร้อมบ้านวัดกลางพร้อมเมือง วัดเหนือวัดที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่บนถนนเสนาที่ถือว่าเป็นย่านที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดร้อยเอ็ด วัดเหนือเป็นวัดที่ปรากฏหลักฐานว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปีล่วงมาแล้ว วัดกลางมิ่งเมือง วัดเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองร้อยเอ็ดเป็นวัดที่สร้างมาไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ปี ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีชื่อเรียกว่าเมืองสาเกตนคร ภายในวัดมีอุโบสถเก่าแก่เป็นที่ประดิษฐานของปูชนียวัตถุ ซึ่งก็คือพระประธานในอุโบสถมีนามว่าพระพุทธมิ่งเมืองมงคล ผนังอุโบสถมีภาพจิตรกรรมที่แสดงถึงพุทธประวัติอันวิจิตรงดงาม มีคุณค่าทางศิลปะที่ควรเก็บรักษาไว้อย่างยิ่ง ร้อยเรื่องภูมิหลัง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติร้อยเอ็ด หากอยากทราบถึงเรื่องราวความเป็นมาของชาวร้อยเอ็ด ตั้งแต่เริ่มตั้งถิ่นฐานจนถึงปัจจุบัน เป็นแหล่งรวบรวมเรื่องราวความเป็นมาศิลปหัตถกรรม ประเพณีและวัฒนธรรมสำคัญ ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองร้อยเอ็ดมาจนถึงปัจจุบัน ศาลหลักเมืองร้อยเอ็ด จุดเช็คอินที่อยู่ไม่ไกลจากหอโหวด ศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดตั้งอยู่บริเวณบึงพระลานชัย เป็นศาลหลักคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวร้อยเอ็ดเคารพนับถือ และเชื่อว่าเจ้าพ่อช่วยดลบันดาลให้ชาวร้อยเอ็ดมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ ทั้งการงานการเงินการเรียนความรัก ใครได้มาเยือนร้อยเอ็ดแล้ว อย่าพลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรที่ศาลหลักเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเรื่องห้านคาเฟ่ ร้านร่มรื่นรมซิมกาแฟแลอีสานสารต้นไม้ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อน ดื่มกาแฟที่หาไม่ได้จากที่ไหน ทั้งกาแฟต้มยำ กาแฟสกัดเย็นมะพร้าว ด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน หรือจะชมเหล่าพันไม้ ซื้อฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนทางบ้าน ต้องไม่พลาดที่นี่ร้านร่มรื่นรม ร้านสำสาคาเฟ่ใครที่ชอบพักผ่อนเก็บภาพสไตล์วินเทจผสมกับความเป็นอีสาน ขอแนะนำร้านสำสาคาเฟ่ เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศเป็นกันเอง สามารถถ่ายภาพดื่มกาแฟทานอาหาร มาที่นี่ครบทุกการพักผ่อนแน่นอนครับ
อืม
ขอบคุณมากครับพี่
เป็นแอปเป็นแอปอะไรยินดียินดีครับ
มันเป็นแอป Museum Pool ครับ
อ่า Museum Pool
ใช่
คือพี่ก็สามารถโหลดแอปมาดูได้เหมือนกันในตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับมาโหลดได้ได้เหมือนกันครับ ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี
อืม
คิว อาร์ code
อืม
ให้ครับ จะจะเอามาให้ที่ร้านครับ
อ๋อแล้วก็สามารถสแกนดูได้อย่างนี้แหละครับ
ก็จะมาติด ใช่ครับ เข้าแอปสแกน